สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้เรามาดูคอมเมนต์กันก่อน เชื่อว่าพระเจ้า ทรงรู้หัวใจเรา แม้ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆ แต่พระองค์อยู่ที่ใจแน่นอน กว่าและไม่สามารถบิดเบือนพระองค์ได้ขอใจเราเป็นของพระองค์และในทางพระองค์ค่ะ คุณสันนิลักษณ์นะครับ คุณเอ็มวิภาบอกว่า เขาคิดว่าโจชัวเนี่ย มี มั่นใจในคนของเขานะครับ ไม่คิดว่ามีใครทำผิดนะ แต่คนของเขานะครับทำให้เขาผิดหวังเอง แล้วก็ทำให้พระเจ้าผิดหวังด้วย ดังนั้นสิ่งที่โยชูวาทำก็คือเขา ฉีกเสื้อผ้าออกพร้อมกับ ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ เรียกว่าอะไร ก้มหน้าใช่ไหม นะครับ เหมือนเป็นแสดงความ เสียใจนะครับ ดังนั้นนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของคุณเอวิภานะครับ แล้วคุณวัฒนานะครับ เอเมน นะครับ เรารู้ว่าเราอาจจะได้รับ หลายอย่างแตกต่างกันไปนะ แต่วันนี้นะครับ คำสั่งก็คือว่าจงลุกขึ้นเถิด ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกัน โดยใช้พระวจนะพระองค์ตอนนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ วันนี้คำสั่งคือจงลุกขึ้นเถิด เรามาดูคำสั่งกัน อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ครับ ฝ่ายพระยาเวห์ ตรัสกับโยชูวาว่า จงลุกขึ้นเถิด ทำไมเจ้าจึงซบหน้าลงอย่างนี้เล่า จงลุกขึ้นเถิด ทำไมซบหน้าลงอย่างนี้ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ พระเจ้าบอกว่าให้ลุกขึ้นครับ และ ความหมายก็คือว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จงลุกขึ้นครับ และนี่เป็นคำสั่งครับ คุณจำได้ไหมผมเสิร์ชหา คำว่าจงลุกขึ้นนะเจอหนังสือนะครับ หนังสือสอนเด็กนะ พระเยซูทรงเรียกทาบิธาใช่ไหมว่าเด็กหญิงเอ๋ยจงลุกขึ้นเถิด ครับ ดังนั้น เป็นคำสั่ง ที่พระเจ้าสั่งโยชูวาครับ แล้ววันนี้สั่งเราครับ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตาม จงลุกขึ้นเถิดครับ อย่าให้มันถ่วงเรา อย่าให้มันทำให้เรานอนลง ล้มลง หรือ สูญเสียความมั่นใจ ให้รู้ว่าพระเจ้าวันนี้อยู่ด้วย และพระองค์ตรัสกับคุณนะครับ เป็นข้อความเฉพาะเจาะจงเลยว่า จงลุกขึ้นเถิดครับ อะไรจะมาขวางคุณไม่ให้ลุกได้ล่ะครับ ถ้าตัวเรา รู้สึก จมอยู่กับอะไรก็ตามที่ดึงอยู่ จะเป็นปัญหาเรื่องของงาน เรื่องของสุขภาพ เรื่องของชีวิตของเรา วันนี้คำสั่งคือพระเยซูคริสต์ยื่นมือเข้ามา พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ตรัสกับโยชูวา และพระองค์บอกว่าให้ลุกขึ้น รีบลุกกันครับ แล้วดูซิว่าพระเจ้าจะทำอะไรในชีวิตเราต่อไป ดีไหมครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความเข้าใจ และเรารู้ว่าพระองค์ทรงทราบดี ว่าเรามีกำลังมากพอที่จะลุกขึ้นได้ พระเจ้าเสริมกำลังช่วยเราถ้าขาเราอ่อนกำลังอยู่ถ้าใจเราเสียถ้าเราไม่มีแรงที่จะพยุงตัวขึ้นพระเจ้าข้าเสริมทุกส่วนในอวัยวะของเราให้มีกำลังพระเจ้าและสิ่งใดที่ขวางเราอยู่ ทำให้เราลุกขึ้นไม่ได้พระเจ้าข้ากำจัดสิ่งนั้นออกไปเพื่อเราจะสามารถทำตามคำสั่งของพระองค์ได้ และขอพระองค์ทรงโปรดนำเราต่อไปหลังจากที่เราลุกขึ้นแล้วเราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรด ช่วยพยุงคุณแล้วก็ลุกขึ้นมาด้วยกันครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ